นักท่องเที่ยวที่ ขึ้นมาจากอุโมงค์นะพี่น้องนะขึ้นมาจากอุโมงค์ หน้าพระลานหน้าพระราชวังหรือว่าหน้าวัดพระแก้วนั่นเอง มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้โหเปิดประตูก็ถือว่าแห่กันเข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวอยากเข้าไปในสถานที่ที่สวยงามของเมืองไทยโอ้ แตกบ่พี่น้องแตกบ่วันที่นี่ ว้าว ท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวสถานที่สำคัญของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะอันดับต้นๆเลยก็คือ สถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะวัดพระแก้วนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนสนามชัยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาบูก็ที่ว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ วัดพระแก้วนะฮะของวันที่2นะฮะวันที่2เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2566นั่นเอง เดี๋ยวบาบูย้อนยางไปตรง ศาลหลักเมืองนะพี่น้องเนาะ สวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นบรรยากาศย่ามเที่ยงเที่ยงเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาบูเองก็ที่ว่าเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาโบอยู่ที่ศาลหลักเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ศาลหลักเมืองเชื่อได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนะก็ต้องมากราบไหว้ก่อนเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าศาลหลักเมืองก็ถือได้ว่า เป็นเสาหลักของเมืองเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเช้าวันจันทร์พี่น้องเอ๋ยก่อนเที่ยงเนาะเที่ยงวันจันทร์ของวันที่2นะฮะ ที่2กันยาบ่พี่น้องกันยาหรือตุลาบ่บ่แน่ใจเด้อมื้อนี้พ.ศ. 2566นั่นเอง เดี๋ยวบาโบจะย่างข้ามไปฟังนะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งบรรยากาศของ ทางเข้า ชมหอวัดพระแก้วหรือว่า พระบรมมหาราชวัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบริการนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทย ว้าว สวัสดีทักทายทุกท่านอีกเจอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบาโบเองก็ถือว่า เกินไปก่อนหนาพิษเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนะฮะมื้อนี้เป็นเดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่2เดือนตุลาปีพ.ศ. 2566นั่นเอง เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเป็นวันจันทร์ครับเป็นมื้อวันธรรมดาเนาะบ่แม่นวันหยุดมื้อนี้บาโบก็ถือว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ หน้าวัดพระแก้วนะฮะนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเมืองไทย เข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะฮะจากสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ สิ่งแรกหรือว่าสถานที่ มหัศจรรย์ของเมืองไทยก็ต้องมาสถานที่แห่งนี้ วัดพระแก้ว บรรยากาศยามร้อนๆพี่น้องเอ้ยยามเที่ยงแต่ก็บอกเลยว่า คุ้มค่ากับการได้มาเมืองไทย ของชาวต่างชาติ อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีครับผมมาจากลาวครับ
อ้าวสวัสดีครับสบายดีครับ
ทักทาย FC จากลาวเนี่ย
สวัสดี FC จากลาวนะครับผมมาที่
โอ้ติดตามผลงานตลอด
นี่มาเที่ยวเหรอครับ
แม่นครับผมเห็นงานอยู่เมืองไทย
อ๋อโอเคฮะก็สวัสดีชาวลาวทุกคนนะครับสบายดีนะครับ
โอ้
ก็มาเข้าไปข้างในหรือยัง
ยังเลยครับ
โอเคอันนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับ
อ๋อก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้อากาศดี
ครับ
มีโอกาสคงได้เจอกันที่เมืองลาวอีกเพราะผมไปบ่อยมากโดยเฉพาะหลวงพระบางนะครับ
อ๋อ
ปีนี้ยังไม่ได้ไปเลยก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ฝากผลงานเนี่ยตอนนี้มีผลงานยังเนี่ย
ก็ผลงานเต็มไปหมดเลยไปหาเปิดดูได้เพราะมันเยอะมากครับ <laughs> แล้วก็อาจจะมีปลายปีนี้คงจะได้เจอกันหรือไม่ก็ต้นปีของช่อง7นะครับช่อง7เรื่องในรอยทราย
โอเคครับ
ที่เหลือก็หาไม่ยากหรอก
โอเคครับขอบคุณครับที่พอลาล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะลาล่า
สวัสดีครับ
จำซื้อมันได้ว่ามันซื้ออ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นการทักทาย บ่ถือโตได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว ตอนนี้บาวโบก็ที่ว่ายางมาตรงหน้าวัดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงสถานที่ที่ผู้คนจะเข้าไปกราบไหว้วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายอีกทีนึงนะฮะวันนี้เป็นวันที่2นะฮะวันที่2ตุลาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ หลังจากที่บาวโบไปสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ วันนี้ก็มาสถานที่อีกสถานที่แห่งหนึ่ง ว้าว สถานที่ที่ผู้คนอยากมาที่สุดนะฮะของเมืองไทยก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ วัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวัง นักท่องเที่ยวก็บอกเลยว่ามาแบบ แน่นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดบ่แม่นนาท่องเที่ยวได้พี่น้องบ่แม่นนาให้ที่สั่นเพิ่นว่าเนาะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันจันทร์นะครับผู้คนก็ถือว่า เริ่มหลั่งไหลมาหลายเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะขนาดวัดพระแก้วหรือว่าเข้าไปกราบไหว้องค์วัดพระแก้วด้านในนะฮะ โอ้โห รถสามารถจอดได้นะฮะในห้องสนามหลวงนะพี่น้องนะรถทัวร์ที่มาจอดส่งนักท่องเที่ยว โอ้โห ก็ถือว่าหลายเลยพี่น้องสำเนียงคลืนเด้ บ่หน่อยเด้พี่น้องหลาย ว้าว บ่หน่อยพี่น้อยบ่หน่อยหลายขนาดเลย จากฝั่งนี้พี่น้อง หน้าวัดพระแก้วขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยจุดฟังประตูด่านทางเขาแล้วก็จะไปท่าเรือนะท่าเรือท่าช้างนะเพื่อจะไปล่องเรือริมน้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็จะมี ขบวนเสด็จนะท่านผู้ชมนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ล่อถานะฮะล่อถาเพื่อจะรับชมบรรยากาศ ที่สำคัญ ว้าว เต็มเลยพี่น้องเอ้ยคึกคืนขนาดเลยนะฮะตอนนี้ก็ถือบอกได้ว่า หน้าวัดพระแก้วเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะฮะ ต่างชาติ โอ้ รู้สึกว่าจะมีขบวนนะท่านผู้ชมนะฮะมีขบวนเสด็จ มีขบวนเสด็จที่จะ เข้ามาในวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โอ้โหนักท่องเที่ยวที่ ขึ้นมาจากอุโมงค์นะพี่น้องนะขึ้นมาจากอุโมงค์ หน้าพระลานหน้าพระราชวังหรือว่า หน้าวัดพระแก้วนั่นเอง สุดแถวก็เป็นอุโมงค์ทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะที่ข้ามมาจากสนามหลวง ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าไปกราบวัดพระแก้วกราบองค์พระแก้วมรกต เขาจะมีขบวนนะขบวนเสด็จเนี่ย ขบวนเสด็จที่จะเดินทางไป พระบรมมหาราชวัง องค์พระเทพนะฮะองค์พระเทพทรงโบกพระหัตถ์นะฮะ องค์พระเทพนะทะเบียน7905นะฮะ พระเทพทรงโบกมือ โบกพระหัตถ์ทักทายนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่ว่าโบเห็นองค์พระเทพนะองค์พระเทพที่โบกมือนะฮะ ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องนะฮะสุดยอดเมืองไทยนะ นี่คือสถานที่และสิ่ง นี่คือสถานที่อีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โอ้ โหพี่น้องเอ้ยนะนักท่องเที่ยว ต่างชาติ ฟังดีกันมี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องไอ้สุดยอดเมืองไทย ว้าว บอกเลยว่านะฮะถ้านักท่องเที่ยวนะต่างชาติที่มาชมวัดพระแก้วเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่นะชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยว และภายในวัดกรุงเทพของเมืองไทย ว้าว โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้โหเปิดประตูก็ถือว่าแห่กันเข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวอยากเข้าไปในสถานที่ที่สวยงามของเมืองไทยโอ้ แตกบ่พี่น้องแตกบ่วันที่นี่ ว้าว อันนี้คือประตูหน้าวัดพระแก้วเนาะพี่น้องทางเขานะด้านในก็จะมีประตูที่แยกของฝั่งไทยและชาวต่างชาติที่จะเข้าไป อีกฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง ว้าว มือหนึ่งเป็นแสนๆคนเลยพี่น้องเลยนะฮะโอ้โหเบียดกันเข้าไปแบบว่าแย่กันเข้าไปเลยเนาะ อยากมาแห้งนะพี่น้องนะอยากมาไหว้พระแก้ว เปิดประตูปุ๊บกะ นักท่องเที่ยวกับพากัน กูเข้าไปประตูเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ส่วนตัวบาโบแล้วก็เคยมาแล้วพี่น้องเอ้ยสองครั้งเนาะพี่น้องเนาะในการเข้าไปกราบไหว้องค์พระแก้ว ด้านใน โอ้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเนาะพี่น้องที่บาโบได้ ถ่ายภาพให้พี่น้องได้เห็นได้รับชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปล่องเรือนะฮะท่าเรือท่าช้าง นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาก็คืออันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยกับว่าใดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลงจากสนามบินแล้ว ก็ต้องมา วัดพระแก้ว ต่อด้วยวัดอรุณราชวราราม เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวบาโบก็ถือว่าจะลงไป อุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะอุโมงค์หน้าพระลานนะฮะ อุโมงค์ที่ ลอดจากสนามหลวงไป หน้าวัดพระแก้วไปสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ โห คุ้มค่ากับการเดินทางพี่น้องเอ้ยคุ้มค่ากับการเดินมาเที่ยวเมืองไทย ยังมีอีกยังมีอีก โหขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่คืออุโมงค์ฮะอุโมงค์หน้าพระลาน นักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ที่บาโบเห็นกับเป็นนะฮะ จากจีนเนาะพี่น้องเนาะจากประเทศจีนแล้วก็จาก ฝรั่งเนาะพี่น้องฝรั่งแล้วก็จะมีแขก การท่องเที่ยวไทยคึกคักเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้เงินจะหลั่งไหลไปซ้ายนะฮะหาว่าเข้ามาประเทศไทย ภาพบรรยากาศที่เห็นนี่ก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ มีเกือบทุกๆมื้อนะของเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยน่าท่องเที่ยวนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวบาโบจะลงไป ด้านล่างพี่น้องเอ้ยด้านล่างของ อุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไป เซามีแฮงก่อนจักหน่อยเพราะว่า เมื่อยหลายแล้วในการ ย่าง <laughs> ได้ผ่านได้เห็นเนาะพี่น้องสิ่งมหัศจรรย์ คนไทยก็ถือว่าต้องมาวัดพระแก้วหรือว่าที่เคยไป โดยเหตุผลใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะอยากไปวัดพระแก้วเนื่องจาก ในวังหรือว่าอาจจะระบุได้ว่าเป็นหนึ่งแห่งแผ่นดินวัดนี่เป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ กรุงรัตนโกสินทร์เนาะพี่น้องที่ประดิษฐานและพระพุทธรูป มณีนพรัตน์เนาะพี่น้องเนาะ ที่งดงาม อันนี้คือด้านล่างพี่น้องเอ้ยด้านล่างภายอุโมงค์ที่ นักท่องเที่ยวเพิ่นได้เดินผ่านเนาะเดินผ่านจาก หน้าพระราชวังที่กราบไหว้พระแก้วแล้วก็ถือว่าจะเดินข้ามไปยังท้องสนามหลวงเพื่อไปขึ้นรถทัวร์ ที่จอดไว้อยู่ตรง ลาน ท้องสนามหลวงนั่นเอง โอ้โหนี่คือนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งนะฮะ อากาศบอกเลยว่าฮ้อนอีหลีพี่น้องบาโบยืนอยู่บ้านบนเมื่อกี้นี่โอ้โหเหย้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศที่บาโบเอามาฝากตอนทุกท่านนะฮะเดี๋ยวบาโบจะไปล่าท่านผู้ชมนะตรงหน้า ท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้คือทางออกที่หนึ่งพี่น้องเอ๋ยทางออกที่หนึ่งที่จะไปท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นฝั่งที่รถทัวร์นะฮะรถทัวร์ที่พาทัวร์ มากราบไหว้พระแก้วหรือว่ามาท่องเที่ยวนะฮะท้องสนามหลวงนะฮะ บาโบเองก็จะขึ้นไปตรงท้องสนามหลวงให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ เดินทางมา เมืองไทย จากสนามบินสุวรรณภูมินะท่านผู้ชมนะฮะบาโบก็ถือว่าได้เดินทางมาจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมา เที่ยวก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิ่งแปลกสิ่งมหัศจรรย์ที่อยากมาเมืองไทย นี่คือฝั่งท้องสนามหลวง ส่วนฝั่งนี้คือฝั่ง วัดพระแก้วนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งนี้คือเส้นทางเดินของนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวที่ นะฮะเป็นกลุ่มทัวร์นะท่านผู้ชมนะกลุ่มทัวร์ที่มาจอดรถนะฮะ ที่หน้าท้องสนามหลวงนั่นเอง ก็ถือได้ว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยคึกคักเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับบาวโบก็ถือว่า บ่เก่งเรื่องราวและข้อมูลนะฮะอยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะมาเห็นโดยตาของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศท้องสนามหลวง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องเอ๋ยสวัสดีครับ ฝั่งนู้นเลยลานจอดรถนักท่องเที่ยว